สวัสดีครับ
เราจะทำอะไรครับวันนี้พี่คิว
ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิก
น้ำมันไฮดรอลิกรถไถนะครับ39นะครับ มันจะมีน็อตรองไทยอยู่ในนี่นะครับอยู่ใต้นะครับ เบอร์17เหมือนเดิมนะครับกับน็อต ไทยไอ้ น้ำมัน คันนะครับ ขัน ขอมือแข็งๆนะครับ ได้นะครับเตรียมภาชนะให้เรียบร้อย
ส่วนตัว
โอ้น้ำมันยังใหม่ๆเลยครับ ผมว่าได้เปิดไอ้
อาจจะว่าเห็น
ฝาข้างหลังมัน
ชัดๆเลย
เปิดฝาข้างหลังมันสิไหลแห้งเลย
ผมจะให้เห็นชัดๆ
อันนี้มันสิมีกล่องน้ำนะครับเปลี่ยนกล่องน้ำ แค่ยันมาว่าสั่นเพิ่นว่านะครับ ถ้ารุ่น นี่
20
โอเคครับ
ลาให้เบิ่งชัดๆ
รุ่นอย่างนี้39ใช้28ลิตรนะครับใช้28ลิตรนะครับ รุ่น49ก็28นะครับรุ่น35ใช้24ลิตรนะครับหลังจากที่เขาปล่อยน้ำมันออกแล้วนะครับ เปิดฝาบนออกน้ำมันก็สิไหลเร็วนะครับเบิดแล้วเขาก็ไปถอดกรองครับที่นี่ครับกรองมันจะอยู่ นะครับตรงนี้นะครับ เตรียมกรองไม้ไปน้ำครับ กรองไม้เขาก็ ถ้า จระบีบางๆจระบีขาวบางๆ ไอ้รอเลี้ยงโอลิงมันไว้ครับมันสิได้ใส่ได้โดนๆ โอเคครับ เรียบร้อยทุกน้ำมันแล้วนะครับเสร็จทุกของเหลวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองสตาร์ทอย่าลืมเปิดก๊อกน้ำมันนะครับ ตอนเปลี่ยนกรองปิดก๊อกน้ำมันไว้ ก๊อกแล้วเปิดสวิตช์กุญแจไว้แป๊บนึงนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจไว้แป๊บนึง ให้น้ำมันมัน ทำงานนะครับสตาร์ท นี่ครับ น้ำมันคันหน้าเดี๋ยวเราเติมลงไปมันก็ เดี๋ยวเราต้องเคลื่อนรถลองเบิ่งนะครับเพื่อมันลดลงไปจังน้อยเราก็เติมลงอีกนะครับว่า5ลิตรผมเติมลงไป บ่ถึง5ลิตร ประมาณ4ลิตรครึ่งมันก็ เต็มเกือบเต็มแล้วนะครับสงสัยมันสิ ยังล่ะ สงสัยจะ น้ำมันเก่ามันออกว่าเบิด <laughs> มันก็สิค้างอยู่น้ำต่างๆนะครับ มาดูฟังไฮดรอลิก มันไฮดรอลิกนะครับ เติมลงไปโอ้สีชมพูหวานแหววเลย ผมเติมลงไปบ่ทันถึง28 ลิตรนะครับ ปกติรุ่นนี้ใส่28 ลิตรนะครับเหลืออยู่ประมาณ ลิตรหนึ่งหมดละเดี๋ยวผมสี ยกขึ้นยกลงลองมือสักก่อนจะสีเติมลงไปอีกนะครับเดี๋ยวใดนี่มันจะถึง มันถึงขีดมันอยู่ระดับอยู่นะครับ มันเหลือประมาณเกือบลิตรนะครับ เนี่ย ถังใหญ่ครับสองถังหน่อยนะครับ อันหนานะครับ ข้างหลังนี่ยันมานี่สีซ่ากับคูโบต้านะครับ ปล่อยวาล์วสุดแล้วก็ซ่า ถ้าบ่เหยียบคันเร่งซอยนี่มันก็สิซ่าเนี่ยนะแต่ว่าลงอ่ะเร็วครับ ก็เร็วกว่าเก่าอยู่เร็วกว่าตอนวันเปลี่ยนครับเพราะว่า สิเข้าปีที่3แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะจบ กิจกรรมวันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองต่างๆนะครับข้านนา เปลี่ยนกรอง อย่างไร กรองดีเซลกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ปล่อยก๊อกนะครับเพื่อไอ้ที่ดักน้ำนะครับ ปล่อยทิ้งไกลนะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับหาสิได้เติมลงเยอะหน่อยครับและยี่นี่ก็ยังได้ขีดพอดีแหละครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ